สวัสดีครับ พอดีวันนี้ได้ตลับเกมมาชุดหนึ่ง สภาพตลับฝุ่นดำ คราบสกปรกจัดเต็มเลย ก็เลยถือโอกาสนี้อัดคลิปวิดีโอวิธีทำความสะอาดตลับเกมเบื้องต้นไปเลย พวกตลับฟามิคอมที่ได้แบบยกลังเหมาลังมา ส่วนใหญ่จะมาแบบตามสภาพไม่ได้ทำความสะอาดกันเลย ก็จะมีคราบฝุ่นคราบสกปรกดำๆเกาะตัวตลับอยู่ ถ้านั่งเอาผ้าชุบน้ำขัดคงเมื่อยมือกันแน่กว่าจะเสร็จ เผลอๆไม่ออกด้วยซ้ำ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ยุคนี้เรามีตัวช่วยพิเศษ นั่นคือ ฟองน้ำมหัศจรรย์ หรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ ฟองน้ำนาโนเมลามีน หาซื้อได้ใน shopee หรือในร้านไดโซะ เจ้าไอเทมตัวนี้มันจะช่วยลดแรงขัดของเราได้มากเลย มาลองดูกันเลย ตัวฟองน้ำรุ่นที่ผมใช้จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตัวนี้จะสั่งมาจาก shopee นะครับ ให้เราเอากรรไกรตัดแบ่งออกมาก่อน ตัดก้อนไม่ใหญ่ไม่เล็ก ให้ใช้นิ้วของเราจับขัดได้สะดวก พอตัดแบ่งได้ชิ้นที่ต้องการแล้ว ก็ฉีดน้ำเข้าไป มาลองกันเลยครับ ตลับบอลลูนไฟ กรอบสีขาว สกปรก คราบดำชัดเจนเลย เอาฟองน้ำลองไปขัดได้เลย ขัดแล้วก็เอาผ้าเช็ดอีกทีนะครับ เป็นยังไง ชัดเจน สะอาดขาวเลย ตลับอาทิลิอุส ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ขัดเสร็จแล้ว สะอาดง่ายๆลองดูตลับสีอื่นดูบ้าง ตลับซุปเปอร์มาริโอบรอสภาคหนึ่ง กรอบเหลือง สกปรกสุดๆ ทำเหมือนเดิมเลย ขัดตัวตลับ แค่นี้เอง สะอาดง่ายๆ รอยปากกาเมจิกก็ถูออกนะ แต่บางทีก็ออกยากอาจจะเป็นเพราะประเภทหมึก ตลับอื่นๆก็ทำได้นะ เดี๋ยวลองตลับ super famicom กันดู ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ออกมาสะอาด ตลับ เอ็น หกสิบสี่ ก็ใช้ได้นะ ออกมาสะอาดเลย หมึกที่เกาะไว้ก็หลุดออกมาด้วย ใครที่มีตลับเกมที่มีคราบสกปรก แล้วใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดไม่ออก ลองใช้ฟองน้ำมหัศจรรย์ดูได้นะครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ